เครื่องแหลก
Marked a location.
มีตัวลงนะครับจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง
อ้าว
โอ้เป็นตัวตี้เลยเอิร์ธ
ตีหนึ่งพี่
เอิร์ธออกนะออกนะ
ผมถามพี่เขา ตอบก็ได้พี่ ผมถามพี่เขาว่าลงไหนพี่เขาไม่ตอบ เนี่ย มาทางจิ๊กซอว์มาทางสกรูผมก็โดดลงจิ๊กซอว์เลย
บอดเต็มเลยเอิร์ธ
แต่มันได้
นู่นนี่
Watch out!
มาดีมาดีโอ้ยโอ้โหคมเกินคม
เรียบร้อย
เวน คมจังอ่ะ
Awesome.
ไม่ โอเคครับ
พี่ว่าชิดแล้ว
ขับรถฮอก็มีนะ
Watch out!
ทำไมสโมกก็แตกอ่ะ
เดี๋ยวดูหลังให้เลย
เก็บแล้วพี่ เอ้ามีตัวชิดเหรอ
ไม่มีรถ เอิร์ธมันขับรถมาชิดแล้วเอิร์ธ เฮ้ยอย่าน็อกนะอย่าน็อกนะ
เดี๋ยวพี่
โอ้เจ็บแล้วข้างรถเจ็บ
โอ้ยเหี้ยไม่น็อก
มีรถมาอีกคันรถ เดินถอยเลยถอยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห คนจิ๊กซอว์ยิง ขึ้นมาดึงหน่อย
แป๊บนะพี่
โอเค
นี่
อืมนิดเดียว ไปไหนละ
มันสโมกมาพี่
สวย มีระเบิดไหมไม่มีระเบิดหรอ
ผมไม่มีเลย
เดี๋ยววิ่งไปซ้ำเอง มันไส้
พี่ระวังพี่มันไปแล้ว
Awesome.
มันอยู่นี่
Watch out!
โอ้ยหลังยิงหลังยิง
ต้องเข้าทางนี้ว่ะ
Awesome.
เอ้าดุ้ง โอเคโอเคเพื่อน
เดี๋ยวพี่
อยู่ไหนวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮีย
พี่มันอยู่ห้องข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ มันโยนระเบิดทิ้งไว้สัส มันตีน
หนึ่งอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยมันเมื่อกี้มัน
ผมไม่ขึ้นไประเบิดพอดีเลย
กัด หัวกระสุน UMP หมด
ขึ้นไป มันอยู่ จิ๊กซอว์ไม่ยิงผมเกือบตาย
เย้
เอ้ย ผมมันบวกกันหลายที่เลยดิ
ผมมีสไนอยู่นะ
เอาที่หนึ่งฝากผมด้วยนะ
เดี๋ยว
วงน่าจะอยู่ตรงนี้อีกสามวงอ่ะ
อีกที่ยังมีสโคปทั้งตัว
ว้าสุดเลยพี่
Marked a location. Marked a location.
โอ้ย
เออดึงก่อนดึงก่อน มีกันสองคนไม่ได้ เออมันสโมกเว้ย มีตี้หลังเข้าเพื่อน
Watch out!
มันโดน
Search for vehicles.
MK ระเบิด เราอยู่นี่รอดูก็ได้เพื่อนรอซ้ำ อยู่ตึกไหน
เฮ้ย พี่มันหันซ้ายหน่อยพี่ ข้างหลังอ่ะ ผมเห็นใครยืนอยู่ก็ไม่รู้ เดินไปไหนเดินไปไหน ขวาขวา ขวาขวาเลย
Watch out!
พี่เบอร์หนึ่งหันขวาเลยพี่
ขอทุกอย่าง
ไม่ใช่หันขวาพี่เบอร์หนึ่ง พี่เดินไปข้างหน้าหน่อย
Watch out!
ไม่ครับบัก
ผมเห็นตัวมันอยู่ฝั่ง
นี่นะ
Watch out!
ขวานะ
ได้
ขวาพี่เบอร์หนึ่งอ่ะไม่ใช่ตัวข้างหลังอ่ะพี่ ไม่ใช่พี่ ตรงที่จอดรถอ่ะเดินไปไหนเดินไปไหน เนี่ย เดี๋ยวพี่ช้าช้าช้าตรงนี้เดี๋ยวพี่ยืนเฉยๆยืนเฉยๆทางขวาหน่อยขวาขวา ขวาอีกขวาอีกพี่ ขวาขวาอีก ขวาอีกพี่ อีกนิดนึง S W
อุ้ยอุ้ย อันนี้คือทำอะไรวะ
ผมเห็นตัวมันยืนอยู่นะ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยออกเฉย
ไหน คือยังไงวะงง
Watch out!
ตัวนี้น่าจะหนีไปแล้ว เอายังไม่ไปว่ะ อยู่ไหนอะเห็นว่า อุ้ยโอ้โห หัวแตก ชั้นสามเหมือน มีตัวเดียว ชาร์จว่ะ เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อนตึงนี่
Watch out! Watch out!
เอ้า ย้ายตึกแล้วเหรอ สนุกนะ ขอหาก่อนว่ามัน ตรงนี้ว่าเพื่อนชาร์จเลยตัวเดียว เอ้าไอ้เหี้ยกลับเลย เพื่อนเลยขึ้นเลยนะ ชั้นสาม เฮ้ยเจ็บตรงไป ปั๊มยาไป ยัง คูณแปด นี่เพื่อนนี่เอาไป ผมไม่ได้ยินเสียงนะไม่อยู่ข้างล่าง โอ้ กอซ่าเอ็มเค